สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่น้องมาด้วยกินข้าวเมื่อนี้เขาสิไปเล่นวอลเลย์ชายหาด
ครับผม
วอลเลย์ชายหาดแล้วก็มีกิจกรรมอะไรอีกนี่ลุยหลายอย่างเป็นอัน
หลายอย่างกีฬาพื้นบ้าน
เป็นกิจกรรมพื้นบ้านแบบสมัยตะกี้เล่นบักกี้ว่าสั่น
อืม
เอียงก็เสือกินงัวเอียงเนี่ย
ตัดครู
เล่นตัดคูจำบ่ได้ละเด้ฮู้แต่ว่าบักอี้นี่จำได้แต่ว่าอันซุ่มมูนี่ต้องให้นี้ลุยเป็นคนสาธิตเคยเล่นไหม
ไม่ไม่เคยแต่เคยเล่นอีมอนซ่อนผ้า
อีมอนซ่อนผ้า
เออมอนซ่อนผ้าเคยเล่นแล้วก็บอลเล่ชายหาดไม่เคยตบบอลเล่ชายหาดแต่เคยดู
เออ
แต่วันนี้เขาจะแบ่งทีมกันด้วยไม่รู้ว่าฝั่งผมมันจะมีใครบ้าง
อืม
ไม่รู้ครับวันนี้เปลี่ยนจากการเตะเป็นการตบ
นะคะ เอียงกระซางวันนี้ซื้อบัตรเขากลุ่มนาริตาไหลร้อยยี่สิบเก้าบาท
โอ้ยนี่สนุกม่วนครับ
ร้อยยี่สิบเก้ามือเอื้อนนี่เฮาสิมีการประกวดนางนพมาศ มืออื่นนี่ก็อยู่ในรอบมื้อนี้ล่ะเบิ่งได้มื้อนี้ช่วงเย็นแล้วก็ได้เบิ่งมื้ออื่นอีกถ้าซื้อบัตรมื้อนี้ร้อยยี่สิบเก้ามื้ออื่นร้อยสี่สิบเก้าฟ้าวซื้อได้จ้าแต่ว่าก่อนสิกินข้าวกาแฟพราวนะคะอันนี้ก็คือ กินซุมื้อ
ครับผม
ก่อนกินข้าวก็จะกินตลอดบางเทื่ออันเรื่องข้าวก็ไปกินข้าวก่อนแล้วก็ต้องกินกาแฟตัวนี้นะคะหนึ่งห่อสองร้อยเก้าสิบบาทสามห่อห้าร้อยเก้าสิบหนึ่งห่อสองร้อยเก้าสิบสามห่อห้าร้อยเก้าสิบแล้วแต่คุณเลือกเลยลูกค้าประจำกระตุนเลยค่ะสามห่อตัวนี้จะช่วยในการบล็อก
ใช่
burn ไขมันคุมหิวแล้วก็ช่วยในเรื่องของการระบายดีๆมากๆใครที่กินอยู่ก็รีวิวด้วยนะคะว่ากาแฟพราวดีไหมที่สำคัญคือรสชาติของเขาดีมากเป็นรสชาติที่แบบว่า
ครับ
หอมกลมกล่อมไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลเพราะฉะนั้นแล้วเอาที่แบบว่ากินแล้วเป็นจังไดรีวิวมาเลยก่อนซื้อก็อ่านรีวิวดูก่อนนะคะเพื่อความมั่นใจแต่สำหรับแพรวพราวกินเองขายเองทดลองเองทุกสิ่งทุกอย่างไม่จ้างรีวิวค่ะเพราะว่าเราอาศัยว่ากินดีและบอกต่อเท่านั้นนะคะพิมพ์สนใจได้เลยหรือใครจะเข้ากลุ่มก็เข้าที่นาริตะไลน์ได้เลยนะคะ
ครับดูได้สองวันครับวันนี้ก็ดูกิจกรรมครับพรุ่งนี้ก็ดูการประกวดนพมาศแล้วกันนะครับถือว่าคุ้มมากสองวันเลยครับ
ค่ะ ใช่ สองวันเลยแล้วก็วันที่ห้าเราจะมีเราจะไปชมลิเกของคุณซันแต่แต่วันนั้นเราขายบัตรบัตรแค่ร้อยเดียว
ครับและความพิเศษ ความพิเศษของเราคือเราจะมีการโชว์ของแดนเซอร์แสงทองด้วยไปร่วมด้วย
ตอนนี้เขาซ้อมอืม
ครับผมแล้วเจอกันครับ นะครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับตื่นขึ้นแล้วนะครับ นี่เมื่อนี้พัดข้าวพัด ทะเลแล้วก็อัน ตำอันปนปลาแห้ง เอ้ยปนปลาแห้งครับมีข้าวเหนียวมีหยังโอ้ไม่ใช่เด้เจ้าเฮ็ดหยังกินได้ไหม
อ่าแล้วสิเฮ็ดข้าวปุ้นน้ำนัวมาให้บอสเพราะเราจมถามมื้อแต่มื้อคืนแล้วก็
โอ้
มื้อนี้ก็สิเฮ็ดเมี่ยงปลาทู
โอ้ แม่ดีกะ
แม่นมีเมี่ยงปลาทูกับ
อ่า
นั่นล่ะแล้วก็
หลายแนว
อาหารที่เรากิน
อืม
เรากินมื้อคืนนี้อีกแต่ว่าถ้าได้หมด
แม่นตัวใดมันเหลือเขาก็เอามาเฮ็ดนำเนาะ
แม่นเพราะว่ากุ้งกับปลาหมึกกับอิหยังเหลือบักหลาย
อืม เหลือหลาย
เราก็จะมาดัดแปลงเป็นอาหาร
อาหารอย่างอื่นไปนำ
อันนี้กะ ที่เฮาย่างแล้วเฮากินบ่หมดเมื่อวานนี่กะ
อืม เออ
เดี๋ยวจะทำน้ำตก
เออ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 ได้ได้ได้นี่แซ่บแซ่บแซ่บ ผ่านเลยนะครับ
แล้วก็สิลวกผักมาให้บอส
เฮ้ยคักเลยเนี่ย อ่าบ่าวเกมทำอะไรครับบ่าวสายเหนือ
อย่า
อย่าบอกนะว่าคุณจะทำสเต็กให้ผมกิน
ก็
เอาไม่ใช่ละ
ทอดที่ไม่ทอด น้ำมันจะได้ไม่เยอะ
ผู้บ่าวสายเหนือเฮ็ดเป็นผู้เดียวเด้อพี่น้องอันนี้ผมเฮ็ดบ่เป็นผมคุ้มเฮ็ดอยู่ว่าซั่นมื้อเช้านี้ก็เลยได้ไปถอดแก๊สคือเก่า
เอาเหรอ
เออ
บางทีถ้ามันขึ้นขึ้น error นะถอดปลั๊กถอดปลั๊กแล้วก็เสียบเข้าไป
อ๋อ ก็ช่างมันเถอะมันผ่านไปแล้ว
นี่มาดูแก๊งซักผ้าของเราดีกว่า
แก๊งซักผ้าเฮาแม่บ้าน แม่บ้านซักผ้า
เออ
เออ
ได้ได้
เป็นยังไงครับแม่บ้านเรา แม่บ้านเขากำลังซักผ้ากลุ่มซักผ้าอยู่
โอ้ยซักผ้าซักบ่เป็น
เออเฮ็ดบ่เป็น
อยู่บ้านก็บ่มีเครื่องจังซี่เนาะ
แม่นอยู่บ้านเขายังใส่เครื่องสองหัวอยู่เนาะ
กะละมัง
เอ้ย บ่อยู่บ้านในเมียวแล้วยังใส่เครื่องสองหัวอยู่แบบว่าอันเปิดแล้วมันสั่นไปพร้อมนะก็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 
อัตโนมือแม่น สองหัว แม่นแล้วก็กอดไว้
โอ้ได้กอดไว้เอาตีนดันไว้หรอวะ
แม่นต้องกอดไว้แม่น
เป็นไหนก้อยน้องแซ่บบ่นี่
แซ่บแซ่บอ่ะ
ได้การวะ
แซ่บ
เออ
กินเลยนี่ผักบักหลาย
จำเนาะใส่กับผักเนาะเออ ปนไปแห่งพี่น้องเพื่อเฮามาอยู่นี่เฮาได้กินแต่อาหารเซเว่นเนาะ
แม่น
นี่จัดไปน้องเอ้ย ก้อยอีสาปะ อืม เอ้ยผัก นี่ ผ่านผ่านพี่น้องตื่นเช้ามากครับบรรยากาศตอนเช้าหลายคนก็ยังไม่ตื่นนะครับบางคนก็ไปเที่ยวไปอย่างว่า ก็ดีนอนตื่นอันสายเนี่ยยักหน่อยกับบบากันวันนี้รีแลกซ์นะครับสำหรับบ้านบอส นี่ครับเพชรกับเขาข้าวน้ำซื้อกันกินเดี๋ยวรอบอสตื่นก็จะได้รอมากินข้าวนะจ๊ะ